วันนี้จะพาทุกคนเพื่อนๆมา แยก ข่ากอนี้ออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราตอนที่เราปลูกเราปลูกไว้สองสองกอสองต้นสองแง่งค่ะ ตอนนี้เขาแตกหน่อ แตกออกมาแบบว่าแน่นจะแน่นจะแน่นกล่องโฟมแล้วค่ะ ตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าเขาจะแตกขนาดนี้ <laughs> เราทดลองเฉยๆค่ะ แต่ประสบผลสำเร็จค่ะหน่อเขาออกมาโอ้โหนู่นน่ะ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  สะออนเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่มันจะเต็มกองโฟมแล้วเราต้องมาแยกเขาออกจากกันอีกจะอีกกอนึงค่ะ เรามาช่วยกันลุ้นนะคะ ว่ามัน อันนี้ยากบ่ ข้างล่างนี่เป็นแกบนะทุกคนแกบดำแล้วก็แกบแกบดิบค่ะ เขาจะ ดูแลง่ายเขาจะแตกง่ายแค่ใส่แกบแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกให้เขาแค่นั้นเองใส่ไว้ในดินนะคะ ทุกคน อืม เราจะทดลองดึงดูนะคะ ทุกคน แล้ว โอ้โหนะโอ้ น่ะทุกคนเห็นบ่ น่ะโอ้ยมันแบ่งออกได้สองได้สามเลยนี่ค่ะ ทุกคน นี่ นี่อันนี้นี่เขากำลังลงหัวเห็นบ่เนี่ย โอ้ขาวๆเลยเห็นไหม โอ้น่ากินมากเลยนะกินก็น้ำพริกทุกคนประสบผลสำเร็จนะคะปลูกข่าใส่กระเข่งใส่ก็ใส่กระถางก็ได้ค่ะเพื่อนๆเอากระถางใหญ่ๆตะเข่งใหญ่ๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะคุณเห็นบ่เดี๋ยวเราจะมาแบ่งใส่ไอ้นี่เนี่ยแบ่งใส่ตะเข่งค่ะทุกคนจะแบ่งออกสักสองสองสาม ตะเข่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยกอนี้ได้สามเข่งแล้วค่ะ เห็นบอยังไม่ถึงปีเลย <laughs> สุดยอด